สวัสดีครับ พวกเรานักแสดง
สวัสดีครับ
พวกเรานักแสดงจากเรื่อง
Rearrange The Series ขอฟังอีกครั้งเพลงรักของเธอ
สวัสดีครับผมบอมนะครับผม
สวัสดีครับผมออสตินครับ
มาครับ
ฟลุทครับ
โอปอค่ะ มิ้นค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรครับพุทธ
วันนี้เป็นวันดีฮะเพราะว่าเราเราจะมา react
อืม
ซีรีส์ตัวอย่าง Rearrange ของเรา
อืม
ตัวอย่างซีรีส์
คือจริงๆมันเสร็จมาสักพักแล้วแต่ว่าไอ้พุทธไม่ยอมให้ดู
เออ
ต้องมาฟัง reaction พร้อมกันเพื่ออะไร
ก็
อัดคลิป
ไม่ก็เสร็จไม่ได้ไม่นานนี้หรอกจริงๆแล้วใช่จริงๆก็จริงๆวันนี้เป็นการ master ครั้งแรกเลย จริงๆ master เสร็จก่อนที่จะมาถึงแค่แบบแค่หลักชั่วโมงเอง
โอ้
ถือว่าอันนี้ได้ดูแบบเวอร์ชั่นที่แบบสีเสียงแล้วก็แบบ cutting สมบูรณ์
ก็คือครั้งแรกของพุทธเหมือนกันที่
ใช่
เสร็จ
ใช่ครั้งแรกที่ดูพร้อมกันแล้วกันแต่นั่นมันครั้งที่ร้อยยี่สิบที่ดูคนเดียว แต่ว่าดูคนเดียวมันไม่สนุกเพราะดูทุกคน
นี่
อยากรู้ reaction ของทุกคนมากกว่า โอเค เราเริ่มกันเลยไหม
โอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยยังเดี๋ยวให้พุทธเล่าให้เราเห็นภาพแบบไม่ต้องดูเลยได้ปะ
อ่างั้นหลับตาเลยนะ มาดูกันเลยดีกว่า
เอา
ทำไมอ่ะ
กูอยากรู้มานานละ ความฝันสูงสุดที่พวกมึงเล่นดนตรีกันอะคืออะไรอะ
ถ้ากูบอกว่าความฝันของกูคือการทำให้ฝันมันเป็นจริง มันจะเวอร์ไปปะ
เสียดายว่ะหลังจากนี้กูคงไม่ได้เล่นดนตรีกับพวกมึงอีกแล้ว
หากว่าฉันนั้นจะขอร้องให้เธอไม่ไป เธอจะยอมใจอ่อนบ้างไหม
วินว่า ถ้านัทไม่ตาย เรากับนัทจะได้แต่งงานกันปะ
มีโคตรพอแล้วว่ะ
มันคงเจ็บมากเลยใช่ไหม
พ่อก็ไม่รู้เหมือนกัน
เฮีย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 อะไรวะเนี่ย
เฮียวิน
ไอ้บิวมึงเชื่อแบบทุกทุกเรื่องการย้อนเวลาปะวะ
เชื่อนะ เชื่อว่ามึงต้องไปโดนตัวไหนมาสักตัวแน่ๆมึงบอกกูมา มึงไปโดนตัวไหนมา
คือถ้าเรามีพลังในการย้อนเวลาได้ แล้วเราก็เผลอย้อนมาทำประวัติศาสตร์
อ่า
เลย
นี่
เราต้องทำยังไงต่อ
อืมพ่อว่ามันก็ไม่ยากนะถ้าหากว่าทำประวัติศาสตร์เก่าพัง มันแค่ต้องสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ขึ้นมา หรือหาทางกลับไปซ่อมประวัติศาสตร์เก่า
ไอ้นัท
ชอบนะ มาขึ้นมึงกูนี่ เรารู้จักกันเหรอ
กูทำอะไรลงไปวะ
นาย คนนั้นนี่
เอ้ยนาย นายสนใจเข้าไปข้างในเราปะ เข้าไปข้างในทำอะไรสนุกสนุกกัน
เออ ไม่เป็นไรอ่ะขอบคุณนะ
นาย ลองเล่นดู
มึง เคยคิดอยากทำวงดนตรีมั้ย
เอาดิ แล้วในวงตอนนี้มีใครบ้างอะ
ก็มีมึง มีกู แล้วก็
สามสองหนึ่งเย้
เห็นว่า หลินชอบนัทอะ
เฮ้ย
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 เดี๋ยวก่อน
ความฝันพวกมึงเด็กน้อยถ้ากูชนะนะกูก็จะเป็นคนดังแล้วก็ ไปเล่นร้านเหล้าหลายร้านเลยแดกเหล้าฟรีไปทุกร้านไปเลย เนี่ยโคตรจ้าบ
เอ๊
เดี๋ยวนะ
คือเราดูพร้อมทุกคนเลยใช่ไหม
ตอน
ใช่
ครึ่ง
เป็นไง
ถามความรู้สึกแต่ละคนเริ่มจากน้องเล็กก่อน
ก็ตื่นเต้นครับ แล้วก็เขินพี่พี่
โอ๊ย
เออเขินพี่เขาแบบมันเห็นว่ามัน สนุกครับ
เฮ้ยมันไม่ได้ถ่ายอีกแล้วมันเป็นตัวเองได้
ตื่นเต้นแทนพี่ๆครับเห็นแบบผมรอเห็นความสำเร็จของพี่ๆนะครับ
โอ้โหแล้วของตัวเองอ่ะ
เออของเราด้วยหรือเปล่า
ของผมด้วยครับ
โอเค ดูแล้วเป็นไง
น่ารักแบบเป็นซีนที่แบบว่า พอเห็นแล้วก็แบบนึกย้อนไปตอนที่เราถ่ายอ่ะแล้วพอเห็นมันแบบปฏิปต่อกันแบบเป็นแบบนี้แล้วแบบนี่มันน่ารักแบบมันน่าดูมากเลยอ่ะ
อืม
อ่ะบอม
ผมเนี่ยโอ้โหมัน มันอัดอั้นอ่ะเออคือมันมันมันดีจนแบบทั้งเสียงทั้งภาพทั้งอะไรด้วยนะอย่างที่แบบเราเราเล่นอ่ะแต่เราก็ไม่ได้ดู playback ไม่ได้ดูอะไรเราก็ไม่รู้ว่าเฟรมที่เขาวางไว้มันเป็นยังไงพอได้มาดูนี้ก็คือแบบ perfect มาก
โอปอ
ตอนแรกหนูคิดว่า teaser จะสดใสมากกว่านี้ แต่แบบตอนเริ่ม dark มากจนหนูแบบงงอ่ะว่าทำไมมันทำไมมัน dark ขนาดแต่พอแบบเข้าเรื่องดูน่าดูมากพอแบบเออสีมันก็สวยอะทุกอย่างน่ารักหมดเลย
พระเอกของเราเป็นไงครับ
พระเอกเลยเหรอ
โอ้โห
ก็
โอ้ยขนาดนั้นเลย
ไม่คืออย่างแรกคือภาพสวยมากใจหายเหมือนกันคือแบบเห็นหน้าตัวเองแล้วแบบคือเราเราเล่นซีรีส์เรื่องสุดท้ายเมื่อแบบหกปีแล้ว
อ๋อ
เออนานมากแล้วอะแล้วก็แบบหน้าตัวเองมันไม่ใช่อย่างเงี้ยแล้วพอกลับมาดู เออหน้าเราเป็นอย่างนี้เหรอวะ
คือหล่อขึ้นไหมแค่นั้นแหละ
ก็หล่อก็หล่อ ก็หล่อหล่อกันด้วยว่ะเออก็ได้อยู่อะไรเงี้ยครับ
รอ
ก็แบบตื่นเต้นว่าแบบอยากให้มันออกมาเป็นแบบพี่อะไรเงี้ยเห็นมาแวบๆยังยังไม่ยังไม่หายแบบตื่นเต้นกับเรื่องซีรีส์เรื่องนี้ก็อยากดูของจริงแล้วครับ
อืมของพี่ของพี่ปูนนะครับปูนครับสุดท้ายครับ
จริงๆเรื่องนี้คือแบบตอนตัดก็ต้องแบบนั่งดู footage ของแบบของทุกฉากเลยอะไรเงี้ยจริงๆคือแบบอยากเล่าหลายอันมากอยากเล่าทุกอย่างให้มันเยอะกว่านี้แต่ว่ามันจะเป็นการ spoil เพราะว่าเพราะว่าแบบฉากมันเยอะมากแล้วแบบจริงๆนี่มันเป็นแบบความยากในการตัดตัวอย่างของ Rearrange มากนะเพราะว่าแบบทุกทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันมันคือการ spoil อะไรเงี้ยก็เลยตัดออกมาได้แบบอย่างนี้เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพรวมแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยจะได้เห็นอะไรในในตัวอย่างจะได้เห็นอะไรในของจริงแล้วก็อยากให้ทุกคนไปลองดูในของจริงมากกว่าว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเร็วๆในตัวอย่างเนี้ยใน อี พี หนึ่งหรือว่าในทุกๆ อี พี ของเราอ่ะมันมันมันเชื่อมต่อกันยังไงแล้วเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ก็อยากให้คนที่แบบดู trailer แล้วตามไปดูซีรีส์กันเยอะ
ใช่ครับ
เนื้อเรื่องมัน
ขอดูอีกรอบ
เยอะเลย
อ่ะได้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 
ความฝันของกู
หน้านี้โคตรหล่อ
ฝันจริง จะเวอร์ไปปะ
จะเปิดมาแป๊บเดียวนี่ อันนี้เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย ร้องจริงว่าเพื่อน
หรือว่า
อันเนี้ย
คือซีนนี้คือจับ
ความฝันพวกมึงเด็กน้อยถ้ากูชนะนะกูก็จะเป็นคนดังแล้วก็ ไปเล่นร้านเหล้าหลายร้านเลยแบกเหล้าฟรีเป็นผู้ร้านไปเลย เงี้ยโคตรจ้าบ
มันมีฉากที่ที่บอมกับออสตินซ้อนมอเตอร์ไซค์กันอะใช่ป่ะที่กลางมือคือตอนแรกก็ตัดอยู่ในห้องห้องตัดแล้วก็แบบว่าพี่อยากจะแบบปล่อยให้เสียงของบอมมาแบบวู้ออกมาด้วยที่คนตัดต่อก็ตัดมาบอกเฮ้ยพี่เปิดเสียงบอมออกมาด้วยอยากให้มีเสียงมันได้ moment อะไรเงี้ย เออ พุทธจะเอาจริงๆครับ พี่ว่ามันไม่ค่อยโอเคอะไรก็ก็เลยพี่เปิดเลยผมผมว่ามันได้นะ เปิดมา อ๋อ ไม่ไม่รู้เลยอ๋อ เงี้ย
อ๋อไม่ได้
ตอน
ไม่ไม่ไม่
ตอนคิดอะไรอยู่ตอนคิดอะไรอยู่
ไม่ได้คิดอะไรเลย
คือคิดว่าใช้แค่แค่ภาพแหละ
ไม่ก็เพราะเพราะน้องอ่ะพยายามบิ้วน้องให้น้องเฮ้ยจอย
ก็เลยเป็น
ก็เลยน้องบอกว่าทำอะไรปล่อยมุกหน่อยพี่เออปล่อยมุกเลยพี่ก็เลยอ๋อไปเลย
ถ่ายที่ไหนมีหลายฉาก
ชอบชอบชอบฉากไหนมากสุดในตัวอย่าง
กูชอบซีนที่แบบมึงย้อนเวลามาเพิ่งย้อนเวลา
เฮียเฮียเนี่ย
เฮียเฮียนั่นอ่ะคือแบบเฮียน่ะมันเหมือนคนเพิ่งมาจริงอ่ะเออ
พี่ไปทักไปบอกบอกชอบพี่มาร์ค
อ่า
ตอนแรกแล้วแบบไม่รู้เรื่อง
เขินเหรอเขินเหรอ
เขินนิดนึง เขินแทน
แล้วแบบอย่างพี่สาวสุดที่รักสองคนชอบไหม
ชอบครับ
ชอบนะ
พี่พี่สาวสุดที่รักอาจจะแบบอาจจะแบบนิดนึงครับ
นิดนึงคือ
ชอบนิดนึง
คือแบบก็ก็แบบรอติดตามไงรอติดตาม
อ่ายังอาจจะยังเห็นไม่เยอะเพราะสองคนนี้เขาแบบเขาเรื่องราวเขาเยอะเนี่ยจริงๆเล่าไม่ได้เล่า
ใช่ ยังไม่สามารถจะเผยแพร่ได้
มีน่าชอบฉากไหน
ชอบเหมือนบอม แต่ไม่น่าชอบสิ่งที่เรียกบิวกับสิ่งที่พี่ฝนไปสะกิด
เออไอ้สกิดอะไรชอบ
อ่าแล้วโอปอ
หนูชอบฉากที่พี่หน่องลดความ
อ่า
มันดูแบบ มันดูพลิกดิอ่ะ
เฮ้ย
ดูพลิกดิ
มันดูคาดไม่ถึงอ่ะว่ามัน
จริง
ว่า
ว่าที่เราถ่ายมันออกมาได้ขนาดนี้ใช่ไหม
อ๋อ
ใช่
ต้องไปต้องไปตัดที่สลับดูเบื้องหลังตอนถ่าย
จริงจริงจริงอยากจะบอกว่าฉากนั้นเนี่ยคือ เดี๋ยวไว้ไปดูเบื้องหลังแล้วกัน มันเป็นเทคนิคการถ่ายทำที่ ถือว่าเป็นเรื่องแรก ๆ ในไทยนะที่ใช้เทคนิคนี้
มีหลายฉากที่ชอบ ถ้าฉากที่ชอบ
ไล่มาเลย
ฉากที่ชอบเออจริงอ่ะเฮีย คิดออกแล้วไม่
บอกว่าหล่ออะ
นี่ทุกคนรอกูอยู่แล้ว
รอดิ
จากนั้นเปล่าที่แบบสไปเดอร์แมนออกมา
ไม่ไม่ใช่
ใช่
ผิดเรื่องแล้วเนี่ย ถ้าฉากที่ชอบชอบที่สุดของมึงอะคือฉากที่เปิดตัว
เอาของตัวอย่างเลยของเอาเอาของตัว
คือถ้าของคนเดียวกูชอบฉากที่ที่ที่แบบแก้ผ้าออกมาแล้วก็แบบอุ้ยเฮียเป็นร่างใหม่
ชอบเพราะแก้ผ้าหรือชอบเพราะ
ไม่ใช่ชอบชอบเพราะว่าแบบเฮ้ย reaction มันมันได้
อ๋อ
มันถูกต้องอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนที่มันสะกิดแบบเอ้ยเออเฮียโคตรโคตรหา
จังหวะได้จังหวะได้
แต่ว่าที่ชอบของพวกเราของเราสองคนอะคือฉากที่จับกีตาร์ตอนสุดท้าย
อ่าฉากนั้นชอบชอบ
แต่ถ้าไม่ตัดเนี่ยจะเป็นพุทธจับเบรกใช่ไหม
แล้ว
ก็ทุบ
ใช่
กูเล่นอยู่
มันมีความหมายอะในในในเรื่องจริงก็เอามาตัดอันนี้ก็ดี
ใช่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 ชอบก็จะมีฉากที่ชอบของทุกคนเนาะในในตัวอย่างอาจจะเห็นไม่หมด แต่จริงๆใน อี พี หนึ่งมันจะมีครบ เดี๋ยวต้องไปรอดูนะ อี พี หนึ่ง
เอ้ยอยากดู อี พี
โคตรดี
ดูก่อนเลย
เฮ้ยอวยตัวเองเลย
ดูก่อนเลย
ดีเอาอย่างงี้
อันนี้แอคเลย
บอกเลยว่าแบบดู อี พี หนึ่งอะดูไปประมาณสี่รอบร้องไห้เป็นหมาสี่รอบเลย
ใช่เหรอ
มันมันอาจจะแบบโอเคมันมันเศร้าด้วยเราก็รู้สึกแบบ อันนี้ขอชื่นชมเลยว่าทุกคนเล่นเล่นดีมาก แบบพอดูแล้วรู้สึกว่าแบบหุยทุกคนเล่นออกมาแบบดีมากดูดูสี่รอบร้องไห้สี่รอบเลยอะไรเงี้ยในตัวอย่างอ่ะชอบฉากเดียวกันกับมาร์คก็คือ คือฉากจับกีตาร์เพราะจริงๆบอกไว้ตลอดอยู่แล้วว่าแบบฉากนี้เป็นฉากที่ชอบที่สุดในการเล่นซีรีส์มาทางชีวิตเลยฉากไหนชอบที่สุด คือมันจะมีมันจะมีเรื่องราวเยอะมากในฉากนี้เนาะต้องรอดูอ่ะฉากนี้มันแบบพูดไม่ได้ ใช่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 ก่อนจะไปถึงมันแบบ มันเข้มข้นจริง
ครับ อย่าลืมติดตามพวกเรานะครับ Rearrange The Series ทางช่อง สาม
เวลาสี่ทุ่มครึ่ง
และเวอร์ชัน uncut ที่ TrueVisions NOW เวลาห้าทุ่มตรงค่ะ
แล้วเจอกัน สิบเอ็ด สิงหาคมนี้
Yeah and for international fan make sure to stay tuned and meet us every Monday eleven p m on F R T Entertainment YouTube channel.
ๆ And don't forget to check out our YouTube channel for more stuff.
ไว้เจอกัน
Bye.